ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มาคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ เห็ดออกอะอยู่บ้านบ่ได้ค่ะ อยากมาหาเห็ดเนาะค่ะอยากมาเก็บเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ กะ คนกะหลายค่ะมื้อนี้ค่ะ มานี่คนจอดรถอยู่ข้างล่างเต็มค่ะข้างล่างภูเนาะ ค่ะกะมื้อนี้มาภูเก่าภูเดิมนี่แหละค่ะภูบ้านนาอ่างคือเก่านี่แหละค่ะ กะ บ่รู้ว่าสิพกความมัน ซ้ำใดเนาะค่ะเพราะว่าคนหลายค่ะ ค่ะแต่ว่ากะ สิได้กันเก็บเห็ดกันเบิดสุผู้สุคนอยู่ค่ะมาหลายคนก็ได้เพราะว่าเห็ดก็ออกเนาะค่ะ ออกออกพอได้แกงอยู่เนาะค่ะไปค่ะ ไปรุ่นไปติดตามกับสาวอังคารเนาะค่ะว่าสาวอังคารจะพกความหมานซ้ำใดค่ะได้เก็บเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหลายซ้ำใดค่ะไปกันเลยจ้า เอาดินจ้ะ งามค่ะ ก็ค่ะ จุ่มงามค่ะ สองดอกค่ะ ก็แดงค่ะก็แดงก็แดง อืม นี่ก็เลี้ยงน้อยจ้ะ ข้าวดินค่ะอือระวังดินค่ะ โอเคค่ะ เอา ได้ดอกหนึ่ง เคลียร์ไปสั้นค่ะ ต้องออกมา จุ่มเพิ่น จุ่มนี่กันนะ ตะเปาะอยู่ค่ะ มีเห็ดดอกหน่อยๆอยู่เทิงหัวอยู่ คือดอกไม้เด้อค่ะ ข้าวดินแตกคือดอกไม้ล่ะ อันนี้เป็นเชื้อราแล้ว ตะกร้าตั้งไว้ก่อนเนาะค่ะ วางตะกร้า ทีนึง จุ่ม เปิดใบไม้ออก ค่ะอีก ขาวๆอยู่ตรงนั้น เป็นทางยาวลงไปคุณค่ะ ตะกร้ากันเนาะ อีกดอกหนึ่ง สองเลยค่ะ อีกดอก อีกดอกหนึ่ง ตาลายนี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บขาวๆอยู่จ้ะ พูนพูน นี่ค่ะ ทั้งพี่ค่ะ เดี๋ยวที่สองค่ะนำมาเคลียร์ก่อนค่ะ อ่าถ้าเราเขาเก็บไปเลยนี่อันตรายเนาะค่ะบ่เทื่อมี สัตว์มีหยังค่ะบ่เทื่อมี สัตว์มีพิษเนาะ เราก็ต้อง เอาไม้เคลียร์เบิ่งก่อนค่ะ ก็สิตาลายแน่เด้อค่ะ เป็นขาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะดอกน้อยๆให้กับบ่เอาเถอะเนาะ โอ้โอ้ลมค่ะสองขั้นจะลม มันเปื่อย นี่ค่ะ จุ่ม ในซอกหลีกใหม่ ไปแล้ว ขึ้นล้านค่ะ ฝนห้ำเพิ่นวานนี่เด่นเนาะค่ะ มันขึ้นล้า นี่ค่ะ สี่ดอกงามค่ะ ดึงออกไหม จีนี้หน่อยก็หลายอยู่เด้อค่ะ น้อยคักค่ะ จีเพิ่นน้อยคัก จีน้อยแห้ง ก็ บ่ได้เก็บค่ะ นี่ค่ะ จุ่มกันอยู่ค่ะมึงดูเป็นชั้นอยู่ค่ะ สี่ดอกงามๆค่ะ จุ่มเลย เป็นจุ่มอยู่ค่ะแต่ว่าหัก เน่า เป็นจุ่มเป็นจุ่มหักเน่าเนาะค่ะก็เอาไปได้ เดี๋ยวเห็นให้ก่อน มาพี่มาพี่ มานี่ ชึบชึบ อีกค่ะ ตรงนี้ก็แดงค่ะ จุ่ม น้อย เข้าดินค่ะ เสียงคนอื่นกันเซลๆมาหรอ แนมหาแนมขาค่ะ คนหลายค่ะ เสียงเอิ่นกันเป็น เซลๆเลยค่ะกำลังขึ้นมาค่ะ มื่อนี้คนก็จะหลายค่ะเมื่อวานคนสองคันว่าเป็นร้อยอยู่ดอกค่ะเมื่อวาน รถมอไซค์ก็เป็นสามสิบสี่สิบคันค่ะ รถกระบะอีกเป็นสิบคันค่ะเมื่อวานขึ้นมาค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่พี่ค่ะมาทางนี้ทางนี้ อีกดอกนึง พี่พี่ค่ะ ไปทางนี้อีกค่ะเดี๋ยวขาอ่อนทางนี้เนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บค่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ซอก โอ้ยอยู่ในซอกหลืบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ในซอกหลืบในซอกหลืบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ซอกหลืบเนาะค่ะ งามๆนะคะ คือดอกใหม่เลยค่ะ ค่ะค่ะอันเครือ เครือใหม่ อู้สองสั้นยางขึ้นมาสองงามๆเลยค่ะ เมื่อยหลาย นี่ค่ะ สองดอก นี่ค่ะอีก หน้าแหลกแล้วค่ะนี่ มานเห็ดหน้าแหลกก็เห็ดขาวดินค่ะมื้อนี้ คนหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้คนหลายคักค่ะ กินบ่ สาวข้านเอามีดมากัน อันทางขึ้นภูมายากมีดกระเด็นเฮียใส่ผู้ <laughs> ทะลิโทนอีกแล้วค่ะมื้อนี้ สาวข้านค่ะมี แต่อุปสรรค ขับมอไซค์ขึ้นภูมากะ รถ อันมีดเฮีย อีกดอกหนึ่ง ให้เข้าดินค่ะ เข้าดินค่ะ แย้มแย้มแย้มค่ะ คันมาพอเห็ดกอแดงค่ะพี่น้องตุ่มหนึ่งค่ะ สิแม่นคนมาหลายล่ะหมู่เพิ่นก็ สิถือเขาคนเก็บไปเนาะค่ะเหลือไอ้สองคันตุ่มหนึ่งอยู่ค่ะ ยังดีที่มันยังเหลือให้เนาะค่ะ นั่นน่ะเลยค่ะ เห็ดกอแดงค่ะเหลือตาเพิ่นอีกแล้วค่ะ เหลือไปให้สาวคันค่ะ คนหลายมื้อนี้ ยังดีค่ะเนาะ มันเหลือให้สาวคันหลายๆในเด้อนะจ๊ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะกำลังตุ่มๆค่ะ ยังงามเลยค่ะ เห็ดหน้าเขียวค่ะ ดอกแข็งดีอยู่ค่ะถึงจะบานแต่ก็ดอกแข็งดี เก็บคือเก่าเนาะค่ะ ข้าวดินค่ะ นี่ค่ะ เอ้ จุ่มงามๆ ขึ้นมาพี่ค่ะ ดอกมันก็โอ้โหในพวงไม้ค่ะ ในป่าไม้ในป่าหญ้าโอ้ย บอกบ่ถือกับเทื่อค่ะ ใต้ซอกลือพี่ค่ะ มาแนม ใต้ซอกใต้ลืบ เจอแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มๆ นี่ค่ะ นี่พี่ค่ะ เห็ดข้าวดิน ตุ้มๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ แนมแนมแนมค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแนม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 โอ้ย เห็ดนาเขียวค่ะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่คุณเห็นบ่ค่ะเห็นน้ำกันบ่เพีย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  เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเบิ่งค่ะถ่ายเบิ่งคักๆถ่ายเบิ่งคักๆค่ะ โอ้ย เห็นบ่ค่ะเห็นน้ำกันบ่ นะคะปูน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 เป็นชั้นอยู่ค่ะปูน ยาวไปพูนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แนมค่ะคุณนะ โอ้ย จุ่มอยู่ค่ะ โอ้ย เก็บค่ะบาทเนี่ย โอ้ย งามคักหลายค่ะมึงดู น่ะ สอนน้ำสาวอังคารป่ะค่ะ น่ะ อืม มือวานขึ้นมาบ่เจอเนาะเนาะค่ะ มือเพิ่นนุ่มๆคือบ่พอเนาะ ยังดีค่ะยังได้อยู่เนาะ นี่ค่ะ ขาวดินค่ะ ก็เลี้ยงหน่อยค่ะใต้ใบไม้ แนมแนมแนมด้วยค่ะ เห็ดกอแดงเพิ่นหลีคนลงดู นี่ห้อยคนเคียวดิค่ะแต่ว่าคนเขาบ่เห็นเพิ่น เป็นเห็ดสาวคันเนาะค่ะ วืด สุดยอดเลยค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ เอาทางนี้เอาดิ เดี๋ยวค่ะ นี่อีหลีอีหลอเลยค่ะ ดูนะ สองดอกตัวนี้ค่ะสองคันว่าแต่ดอกเดียว สองดอกค่ะ สามไหมค่ะ <laughs> มีกี่น้อยกี่หนึ่งเสยค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ สองข้างจีเอาเปิดใบตองขึ้นค่ะเบิ้งเบิ้งดูนะ ดูนะนี่ใบตองค่ะ นะนะ ขายหาอยู่สวยรวยอยู่ค่ะเบิ้งดู นะ ขายหาสวยรวยอยู่ค่ะเบิ้ง ดูนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ โอ้ยนะคะ เปิดใบตองออกแล้วซับลาบอยู่ไหมค่ะ อ่อนเนาะค่ะ มูนี่ค่ะ ได้ว่าไม่น้อยค่ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารไก่ทิศละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กะย่างอวยอ้อมไก่คือเก่าล่ะคนหลายค่ะคำว่านี้ค่ะหลายก็มือที่ผ่านมาอีกค่ะ กะได้ เก็บกันสุคนอยู่ค่ะได้เฮ็ดกันสุผู้สุคนอยู่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดสาวอังคารมื้อนี้ค่ะ สองตาค่ะ นี่ค่ะสองตาเต็มเต็มค่ะ นี่ค่ะก็ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะค่ะ ก็ ก็มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดขาวดินซะส่วนหลายค่ะเห็ดขาวดินเห็ด หน้าเขียว เห็ดไข่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดกอแดง เห็ดถ่านค่ะ เห็ดกอแดงได้มานิดหน่อยค่ะ เห็ดกอแดงก็บ่ค่อยออกนะคะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารด้วยค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ